สวัสดีครับ รอบนี้มาดูซันเจียบ้างนะครับ เหยื่อกำจัดมด รอบที่แล้วผมใช้ Art Ant นะครับ มันจะมีผงแล้วก็มีแถมกล่องสีเขียว กล่องมันยังเหลือนะครับ แต่ Art Ant ผมใช้หมดไปแล้ว ใช้กำจัดมดแดงตัวเล็กๆนะครับ อันนั้นหายไปแล้วไม่กลับมาเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่กลับมา ตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นสายพันธุ์หัวอ้วนๆเนี่ย หัวอ้วนๆบิ๊กๆอย่างเงี้ยนะครับนี่เนี่ยโอ้โห โดนเข้าไปทีนึงเนี่ยแบบโคตรปวดแสบปวดร้อนนะครับ ทีนี้มันมาแอบกินไส้อั่วนะครับ ผมก็เลยตัดไส้อั่วใส่เข้าไปในกล่องนี้นะครับเนี่ยที่เป็นขอบดำๆเนี่ยแล้วผมก็เอาผงซันเจียนะครับโรยเข้าไปแล้วก็ปิดฝาข้างล่างมันจะมีรูเข้านะครับ รอบๆนี้ แล้วก็เอาไส้อั่วนะครับโรยรอบๆนอกตรงที่มันเดินเนี่ย แล้วก็เอาผงซันเจียโรยรอบๆเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้กลับมาบ้านตอนเย็น รอบๆนี่หายไปแล้วไส้อั่วหายไปแล้วนะครับ แล้วก็เหยื่อยังเหลือนิดหน่อยครับ ตอนนี้มันเข้าไปกินข้างในกล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันกินข้างในกล่องหมดแล้ว ไอ้พวกนี้มันจะหายไปไหมครับ หายไปภายในกี่วันโอ้โหตัวโคตรใหญ่นะเทียบกับนิ้วผม ถ้าโดนมาทีเนี่ยมันจะเป็นตุ่มแบบ ตุ่มปึ๊ดขึ้นมาแล้วก็แบบโคตรปวดแสบปวดร้อนนะครับ หลังจากผ่านไป 3 วันนะครับ ทางเดินที่มีมดเดินอยู่เพียบเลยนะครับ ตอนนี้หายไปหมดแล้วนะครับ หายไปด้วยเหยื่อกำจัดมดซันเจียตามด 3 ตัวซองนี้นะครับ ผมทดสอบดูแล้ว ใช้ได้ผลนะครับ กับมดที่แบบมดแดงที่แบบหัวใหญ่ๆแบบนั้นเนี่ยยังเหลืออยู่ตัว 2 ตัวนะครับ จากวันแรกที่แบบอยู่กันโคตรเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้อีกวัน 2 วันนะครับ 3 วันอีก 2 วันก็ 5 วันน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ สรุปว่ามันได้ผลนะครับสำหรับบ้านใครที่เอาน้ำส้มสายชูมาฉีดน้ำยาล้างจานมาฉีดปัดกวาดยังไงมันก็ไม่หายนะครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับซันเจียตามด 3 ตัวแบบนี้นะครับ ซื้อที่ไหนซื้อตามร้านของชำในตลาดนะครับอาเจกอาแปะอาซิมนะครับ เดินไปถามสัก 3-4 ร้านนะครับ ที่เขาขายแบบของเบ็ดเตล็ดมีหลายอย่างนะครับ ลองไปถามนี่แคปหน้าจอไปเลยก็ได้นะครับ ว่ามีไหมนะครับ เหยื่อกำจัดมดซันเจียตามด 3 ตัวนะครับกำจัดมดนะครับ ไม่ใช่กำจัดปลวกนะครับ ราคาหลักสิบ 20 30 ประมาณนี้ไม่แพงนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ